บัดนี้เป็นครั้งที่64ตรงกับวันที่12มกราคม69ข้าพเจ้าในพระพุอาจันทร์ขอปิ่งวาจาสัทยายพุทธมนต์ถวให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควัติปิราเจ้าองค์หลวงปู่สังเดชลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งรุบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทียบเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวัทยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยรุบาอาจารย์เทพบเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลในจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่นนการสวดสาธยายมนต์ต่อไปบปสวดจุมนุมเทวดาสมันตาจักวาลีสุหัสตราคชันตุเทวดาสัทธัรมุนิลัชษาสนันตุสักขโมกขังสาเกคาเมจรูเปคิริสีขราตเตจันนลีเขมีมาเนทีเปรัตเทจักคาเมตัลูวะนาคานีเคหาวัตุมีเขเตภูมิมาจันตุ เทวาชราถลวิสเมยักขากันทัปปนาคาติขันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนังสาทวมีสุนันตุธรรมะโสนากาโลยัมมะทันตาธรรมะโสนากาโลยัมมะทันตาธรรมะโสนากาโลยัมมะทันตาบทส่วนธรมกาลัสิทธิคาถาน้โมตัสสะภะคะวะโตอรหาโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจคิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญยังพุทโธเมสานังวัลังอิตินะสัจจวัตีนะสุทิมีโนตุสัพพธานัตถิเมสานังอัญยังธรรมโมเมสานังวัลังอิตินะสัจจวัตีนะสุทิมีโนตุสัพพธานัตถิเมสานังอัญยังสังโฆเมีสานังวัลังอิตินะสัจจวัตีนะสุทิมีโนตุสัพพธาบทสวดมหากาลุณิกาโทติอาทิกาคาถา มหากาลุสโกนาโถวทายาสพพปานีนางปุเรนตวาปาและมีสภาปตโตสัมบพรณมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหงตุสัพพูบปัตถวามหากาลุสโกนาโถวิตายาสพพปานีนางปุเรนตวาปาและมีสภาปตโตสัมบพรณมุตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหงตุสัพพูบปัตถวามหากาลุสโกนาโถสุขายาสพพปานินางปุเรนตวาปาและมีสภาปตโตสัมบพรณมุตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหงตุสัพพูบปัตถวา บทสวดมหาสมัยโสดเอวัมเมสุตังนิกงสมยังบกวาสัเกสุวิหาร กะปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเยนาสัสติีบัญจมัตเตหิพีโคสเตหิสัพเพเหวะอารันเตหิทัสสะหิจโรทธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันิวิตาหุนติภะวันต่างศัสสนายาิกขุสังกันจ่าทัคโคจตุลนางสุทาวาสกาอุกาณังเทวานังเอตทัคโหสิยังโกระกะว่าสักเยสุวิหันติกกะปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเยนาสัสติีบัญจมัตเตหิพีโคสเตหิสัพเพเหวะอารันเตหิทัสสะหิจโรทธาตุหิเทวตาเยปุ ยนะสันิเวตาหุนติภะกะวันตามศัศนายาปิอสังขันญาญาุนามยันตินาภะวาเตณุปัสสังกมายามาอุสังกนิตตวาภะกวโตสันิเกปาเกคาถาภาสายามาดิอัตโคตาเทวตาสายาาปินามะพระว่าปุรัสโซสามิตตังวาปะฮังภษาระยะภษาติตังวาปะฮังสามีชายาเอวะมีวสุทาวะเสสุเทเวสุนตรหิตาภะกวาโตปุระโตปาถุระหองสุอัตโคตาเทวตาภะควันตังปิวาเทตะเอกมันตังติ คธสุยกมันตานติตาโคเยกาเทวตาปะคัมภโตสันติกอิมังคาทังอภาสิมหาสมยโยอนัสมิเทวกายาสมาคตาอาคตธรรมะอิมังธรรมะสมยังตะกิตายวะปราหิระสังคันติอันตโคปราเทวตาปะคัมภโตสันติกอิมังคาทังอภาสิตัตตะละพิขาวสมาทังสุจิตังอัตโนจุมากังสุธาลทิวะเนตตานิกาเหตวะอินทราอินทาริยานิลคันติปันธิตาติ อัตโคภราเทวตาปกระวัตสันติเกีอิมังคาทังกภาสีเฉตวาขีลังเฉตวาปรีการินักขีลังอวจรมะมีเออาเตจารันติสุทาวิมาลาจะกุมาตาสุทันดาสุสูนาคาเตอาตโคภราเทวตาปกระวัตสันติเกีอิมังคาทังกภาสีเยเกียขีพุตังสารนังคาตาเซนะเตขมิสันติอาปาเยปูมิปหายะมนุสังเตหังเทวกายังผลิปูเนสันติเตอาตโคภกาวิโคะมันเตสีเยปุเยนะปิคาเว สัสุโลกทาตุสุเทวตาสันิปตตาวนติตาทั้ตังตัณนายาภิคุสังคันจะเยติเตวิกเวหะสุมาตินมัฏานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมผิภควันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสานิปต อาเหยสุงสัยยะาปิไมหังเอตระหิเยปิเตปิขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปภวันตานังเอตัปลมาเยวะเทวตาสนิมดิตาภวิสันติสัยยะาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิปิขเวเทวกายานังนามานิกิตติยิสามิปิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิปิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาธุกางวันสิกโลธา ภาษึกามีเอวัมนเตติโคเตติคูภวโตปะจะโตสุมะวะเอตะทโวจาสิโลกะมนุษย์กะสามิยัตถะุมารถะจิตาเยจิตสิขพลังิตัตตาสมาิตาุโสิหาวะันลีนาโมะ สันนินาโลมหังสาวิสัมพุโนโอธาตมานาสาสุธาวิปัสสนาเมนาวิลาพิญโยปัญจสติยต่าววันีกะปิละวัฒเวียตตโตอันเดยิสัทฐาสาวกีสาสเนลเตเทวกายาภิกันธาเตวิชาลาทธภิกขะโอเตจ่าตถปมกุลูสุตวาบุตสสะสาสนงเตสัมปัตลูหุยาณังอมนุสสะนัตสสะนังอภเพเกสตัมมัทธสุงอเปสหัสสังอัสัสตาลิงสตังเอภเพสหัสานังอมนุสสะนัตมัทสุงอเปเกนันัตมัทธสุง ทีสาสภาปูตตาหงตัญญาสภางพิญญายะโวชิตวานะจากภูมาตโตมันต่ยึศธาสาวกเจษาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเทวิชานตะมิขโมยิวุหังจิตแยสามิขิลาเหียนุปุปโสรสตตะสหัสายวายข้าภูมากปิลวัฒวาที่มันโตชุติมันโตวนะมันโตแลสสิโนมัทมานาภิกขมุมมีคุณัเสิติงวะนังเจษสหัสาเฮมอวัายขานันตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวนะมันโตแลสสิโน ่ถ้ามานาพิกามุบิโคนางสมิงติงวันาง สาตาคีลาติสหัสสายาคานันตะวันนิโน่ที่มันโตยุติมันโตณัฐวันโตอัสสิโนะโมทัมนาพิกามุงบิคุนาสิมติงวะนางอิเจเตโซละสัสหัสสายาคานันตะวันนิโน่ที่มันโตยุติมันโตณัฐวันโตอัสสิโนะโมทัมนาพิกามุงบิคุนาสิมติงวะนังเวสามิตาปัญจาสตายาคานันตะวันนิโน่ที่มันโตยุติมันโตณัฐวันโตอัสสิโนะโมทัมนาพิกามุงบิคุนาสิมติงวนังภูมิโรราชากฆะหิโขวิภูรษานิเวสนังปินโยนางสตตสหัสสายยาค สติปุมิพลราชาก้าหิงโสปารักเมติีว่านังปุริมันจัดิสังราชาัตตะลาโทปัสสะสติคันธปานางที่ปติมหาราชายสัจสิโสพุทธาปิดตาสาภาอมวุนธนามาปะหารพลายที่มันโตจิตีมันโตเนะมันโตสัจสิโนโมทามนาพิการมุมิีคูนางสมิติีว่านังทากินันจัติสังราชาวิลุนหัวตะภาษาสัตติภูมิปันธานังอธิปติมหาราชายสัจสิโสภุทธาปิตาสาภาอมวุนธนามาปะหารพลา tim mentor itu tim mentor nah men to assassin mau ke manabi kamu mikunang sehingga menang cuman jadi sang raja campur วิรูปโคปชาสตินาคานังอธิปติมหาราชัยยสัสิโสพุทธปิตาสาบาวนทานนมาผ่าผลายที่มันโตชติมันโตนะมันโตแลสัสิโนโมตัมนาภิกขามูมีคูนาสิมติงวะนังอุตตระจัตทิสังราชาคูเวนโลตประปชาสติยาคานังอธิปติมหาราชัยยสัสิโสพุทธปิตาสาบาวนทานนมาผ่าผลายที่มันโตชติมันโตนะมันโตแลสัสิโนโมตัมนาภิกขามูมีคูนาสิมติงวะนัง ปุริมาติสังท่าตัลาโตรท่าขีเนนะวิรุณหาโกปัิเมนะวิรูปภโคปูเวโรตลังทิสังจตโลเตมหาราชาสามันตาจตโลทิสาท่าธารมาณาทังสุวรรณกปิโลวัตเวเตสังมายามิโนทาสาอาคูนจาริกาจัทามายาขุตินทุเวตินทุวิบูจาริวโตสหจันทนุขามาเสถโทจันกินุ กินทุขันทุนิขันทุจะปนาโทอุปมันโยจะเทวทูตุจมาทถลิจิตาเสนอกจะคันทัพโหนะโลราชาโณจักโโพอาคูวันจะสิโคเทวะติมะโรชโยวัจชะสายเตยันเยจาราชาโนคันทัพภาษาลาจุปิโมทามานาปิกามุมิคุณังสิติงวะนังอาคูนาภาษานาคาวิสาลัสหาตัตถากำประสัตราอาคูปายาคาสยาติปิยา มุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคายัสสีโนอิลาวันโนมหานาโกโสปาคะสมิติงวะนังยีนาคลาเชียสะหาสาหะดันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธจักรโควิหายะสะเทวนามัชาปัตตาจิตราอุสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานะมาสีสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสนาหิวาจชาหิวบวบังยันตานาคาสุปันนาสารณามะ กัรสุพุทธัางจิตาวิชีระเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสดีเตอิธิมันโตยัสัสิโนเอกาละกันชามหาพิสมาอสุราทานเวกะสาเวปิยิตติจฉวิติจัปหาลาโทนมุจีสหจตันจะปริปุตานังสเพวีโลจนาเมกาสนาอิเตวาพรลิลเสนางลาหุภัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตีบิคุนางสิติงวันังอโปจเตวาปเทวีจัตเตโชวายโยธาขมุงวัุนาวัลุนนาเทวาสมุ จะยะาสาสหามตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะศาสิโนทัศเตตรทากายสัพเพนะนาตะวันนิโนยที่มันตัวชติมันตัวนะมันตัวอัศสิโนท่มานาพิกามุมิคุนาสมิติงวะนังเวนทูจัตเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจะทัสูปนิสาเทวาจนทัมาคูุรคิตาสุยะสูปนิสาเทวาสุยะมาคูบุรคิตานะกะธานิบุรคิตวาอาคูมันตะวราอากาวัสุนังวาสโวเสโทสักกูปะฆาบุรินทัตโตทัสเตตระากายสัพเพนนนาตะวันนิโนย ที่มั่นตัวจิติมั่นตัวนะมั่นตัวใศาสนาสิโนโมทามานาพิกามุงบิคุนางิมิติงวานังท้าคูสัาปูเทวาชลามะกิตศิขานีวะทิตกาจะโลชาจะอุมาปุปานิพาสิโนวัลุนาสหธรรมาจะอาตุตาจะนีจะกาสุรยะลุจิลาอาคูอาคูไาสวะเนสิโนทัสเตทั้งทากายาสัพเพานันตะวันิโนที่มั่นตัวจิติมั่นตัวนะมั่นตัวใศาสนาสิโนโมทามานาพิกามุงบิคุนางิมิติงวานัง สมานามาสมานามนุสามสมุสุตตมาขิธาปุตุสิกาอากูอากูมโนปุตุสิกาอท้าคูหาเลโยเทวาเยจโลอิตวาสิโนปาลักามาปาลักาอากูเทวายาสสิโน ถ้าเจตีทศกากายาสตีนานาเถรวนนิโนนที่มันโตจิติมันโตวนับมันโตยาสัตสีโนมธทัพมนาพิกำมุมิคู่นางสิมิติงวะนังสุก้ากระดุมหาลุนาอาคูเวีฆะนัสาสหะอทาระไคหาวโมขาอาคูเทวะวิจักขนาถ้ามัตตาหาละข้าจามิสกายดยสัตสีโนท้ายังอาคาบิชนโนยุทธิสาพิวัตสติถ้าเจตีทศกากายาสตีนานาเถรวนนิโนนที่มันโตจิติมันโตวันนับันโตยาสัตสีโนมธทัพมนาพิกำมุมิคู่นางสิมิติงวะนังเคนิยาตุศิตายามากัตถกา นโนสัมพิทการามัติเสถาโจตินามาจะอาสวะนิมานนติโนอาคูวันถาคูวันนิมิตตาทัศเสตตัตถากะยาสเปลานาตะวันิโนทิมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยันสัชสิโนมัทมานาภิกขมุมิคุณานสิมิติงวะนัง คติเตเตียวัติกายาสเปียนานาตะวันิโนนามันวะเยนะอาคันจูเยจันเยสะทิสาสะพระพุทธเจาติมคีลังโอหตินะมนาสะวังตะเคโมหตารังนาคังอัจจังทางวะอสิตาติตังสุภามาบาลมัตโตจัปปุตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมารโลตินโสโสปะจะโส ปาคสเมติวะนางสาสนาสภมโลกานังมหาพมาพิจินตติอุปปันโนยุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเจตาอิสราอาคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสันจามัจโตอาคาหานิโตบริวานิโตเตจัสเพรพิกัรเตสินเตเทเวสพามังเกมาลัสเนาพิกามนิปนัสสะกนัสสะมันทิยังนิทาคนาทะพัน ท่าทางราเคนะปันธมัติ Twelve, ุโวสมันตาปนิวาลีธามาโวมุจิตะโกจินาอิติตามหาเสโนขนะเสนงอภิสฎยิปานินาตะละมหาหจัสรังกะตะวานะเพราวังยะธาบูุสสูเมโคทะนิยมตัวสวิตจุโกตวทาทางโศปฏิทาวัตติสังขุทวะเสยังวัตเสตัญจะจะพังอภิญญายะวัตขิดวานะจะโุมาตะตัมันตยิสันทาสาวกียสาสเนะเตมาลเนาภิกันตาเทวจรณาธรภมพิโวเตจาระตบประมาณกระลงสตวพุทธสสาสนาวีตะลาเคี๊ ปากามุงเนสังลมังพีอินเจยู่สภเวชิตสังฆมาวิยาดิใจยาสสีโนมุทันติษะปูเตหิสาวกกาเตชะเนศุตาติบรสวดจุลชัยยะปะกอนนโมมีพุทดเตยสาระตะนะตายธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทีวานารยาปะระเมีนสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมพีรักกาคาสมุตาปุตุงคังกาจะสพัมมะชยะประสิทธิปะมันตุเตชยะชัยยะ ธรณีธรณีอุทติอุทตีนาทีนาทีชัยะชยะข้าคนละตนละนิสัยนิไลเสศัยเสณะเมียรู้ลาดพระพนนละชีชัยยะชัยะคำพีละโสมพีนาเคินธนาขีปิสาจย์ปูตกาดีชัยะชยะตุนิมิตาโลคีชัยะชยะสิงคีสุตทานะมุขจาชัยยะชัยะวัลุณะมุขขาตาชยยะชัยะจำปาทินาฆะกุระคันทะกะ ชายะชายะขัาเคนณนตุลงสุกะแะปุโชงศีหาพยาคธีปาชายะชายะวโรณนะมุขายาตายชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทินอรดีชายะชายะสุขาสุขาชีวีชายะชายะธรณีตาลีศรธาสุชจยาชายะชายะธรณีสันติสัทธาชายะชายะมังกรัดรัญญาพระพอเกชายะชายะวโรณนะยาเขีชายะชายะลักขะเสียสุระผู้เจตีจาชายะชายะพรมีนตะข้นาชายะชายะ ราชาที่ราชสารชัยชยชยาปทวีสพังชยะชยะอรหันตาตาปเจกะพุทธสาวังชยชยะมหิสุโรฮโลฮดินเดวายชยชยาพัมมาสุลโคชยชยะนาโควิลุนโควิลุปะโคจันทิมาลาวิอินโธจะเวนเตโยจะโกเรนโลวัลุโนปิจะอคิวาโยจะปาชุนโนกุมาโล ทัตตรัตถโกอัฏฐานะมหาเทวาสิทธิตาปัสสาถโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะลาโมภัวันตุเตชยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกลางอิตินะชยะเตชนะชยะสุตติวันตุเตอิตินะพุทธเตชนะหุนตุเตชัยยะมังคัง เยโยปิมุตสศาสนิมตยามารปาปิมตโตปราชโยโคจมุทิมันเทปมทิตาชยะตถาาพมคณามเหสีิโนเชโยปิพุทธศาสนิมตยามราศัพปาปิมตโตปราชโยโคจมุทิันเทปมทิตายะตถาอินทะามเหสีโนชโย เโยปีพุทธศักราัตโตยามมาราจะปาปิมัโต布拉าชโยโอโคจมณิมันเทปโมทิตาชญะตถาทวะขณามเอสีโนโยปิพุทธศักรามัตโตยามาราจะปาปิมัตโตะราชโยโอโคจมณิันเทปโมธิตาเชยะตถาสุภานาขณามเอสีโนชโยปิพุทธศัสรามัตโตยามมาราะจะปาปิมัตโตา拉าชโยโอโคจงมณฑิวันเทปโมทิตาชยะตถานาขณาเมเอสีโน เทโยปิวัทสัตว์สิงหมัตโตยามารัสสะจปาปิมัตโตภราเชโยอุโคโจนทิวันเทปโมทิตาเชยะตถาสังมารคะนามะเฮนสิโนชยันโตโพธิยามุลีสุภยานังนันทิวัตโน อวังตะวังวิโยโอิยสุยมังคะเลปาชิตปรังเกีปตะวิปุกคเลอภิเกีสาุตานังคัปประตมอทติสุนะขตังสุมังคะสุปาตังสุติดังสุขโมสุโมหโตจะสุยิธรรมพมมัจจาลิสุปัฏฐินังกายกรรมังวายากรรมังทัฏนินังปักินังมโนกรรมังวิทิเตปัากินังปักขนกินานกตะวานะปันตเตปัฏฐิเนเนตัตรัตถาสุยามิลุหาู ทัศาหาเสนีอโลคาสกิตาโหูักสาหสัพเพหิยาติภิกษุนานตุปนโตเยเทวาสมิงธานีอธิกตาที่ขยุกาสุธาหุนตุสุกิตาหตุสัพพัทาละกันตุสัพพัสตานังละกันตุจิณสหาสันังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนระทายุตกาลีปวัสสันตุวสังวสาเวลาหากาโลคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพัทากายาสุขังจิตตสุขังระคันตุยะถาละหัง มัสว autant, Sho, sure kind of sheep, a, well ่วนธรรมนิยามมัสุตังเอวัมเมตสุตังเอกังสมยังมกขวาสาวัติยังวิหารติเจตตว่าเนียนาขปินทิการสะอาลามีตะลละโวะกขวาบิคูอะมันเตสีพิกขโวติภัตันเตติตเตอิคูมกขวาตัววจัตโสสุมะกขวาเอตัทโวจะอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะชาธาตุธรรมะทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขารานิจาติตังตัทธาคตัว อภิสัม e ภุชะเตียพิสมีเติอภิสัมภูทิตวาอภิสมีตวาอจิกาติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเพติวิวาติวิภาจะติตานีกัลโณติสัพเพสังฆารานิจจาติ ปาทาวาผิดเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะซาตาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสเปสังฆาราทุขาติตังตถาคตโตปิสัมปุจติอภิสัมเมติอภิสัมปุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกาติเทเจติปัญญเปติปัตตาเปติวิวัรติวิภัจติอุตานีกโลติสเปสังฆาราทุขาติปาทาวาผิดเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะซาตาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสเปสังฆา ตังตถาคัโตด้วสัมกุจติอภิสมเมติอภิสมุจิตวาอภิสมเมตวาอจิขติเทเจติปัญญาเปติปัฏเปติวิวัติเวิปัสสิตตานีกโรนติสเปตมานตาติอิ้ามังโมจักภะวะธรรมานาเตวิคูภะวะโตภาจิตังอภินันตุลติบทส่วนพระเทวกรัตถคขาธะตีตังนาวาขมัยยะนัปปติตังขีนาคตังมุขคนไม่ควรตามยึดตึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไร และไม่พึงพระองค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยติีนัมไปะหีนันตังอปัตตังจะอนาคตังสิเป็นอดีตเขารับไปแล้วสิเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยทรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกปังตังวิถามนุปลุยเยผู้ใดยังทามันเกิดขึ้นเฉพาะหน้านี้นานอยากแจ่งแจ้งไม่งอนเงี้ยงขอนแคนเขาควรพระองค์ุณการเช่นนั้นไว้เชวญวจิตจะมาตับปางกูชัญญามละนังสุเวความเพียรเป็นจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นั่นิโนสัขารันเตน นะมันจุตนาเพราะการบัดเพียนต่อปัจจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสาหรับเราวิวังวิหาวิมาตาปิงอโหรัตตามาตันทิตัง,ต,งตังเวพตเถกรตัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนิมุนีผูสงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงวาทีเดียวก็ได้ชมบรสวสดธรรมสมจจังเวคปนะัจจเวคณะสัพเพสังขารยิจาสังขารคือร่างกายใจ,ใจิตใจและลุกปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปไมีแล้วหายไปสเป <Bruno> <sm Un resh ola> สังขาราทุกหาสังขารหรือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกตยวนกเพะเกิดขึ้นแล้วแก่เจิตตายไปสเปีธมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุ่วงชีวิตตังชีวิตของเราชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุ่วงมรณนำความตายเป็นของยั่งยืนอวาสังมะยามลิตะพัง เราจะปึนตายเป็นแต้มมรณะเปินนิยสารนางเมียชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายทีนสุดรอบชีวิตต่างเมียนิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนางเมียนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอยังกายโยอาชจลรังร่างกายนี้แม่ตั้งอยู่นานอาเปียตวิญญาณุขันติจาญยานุถิมทรวงเขาทิ้งเสร็แล้วอธิเสนจติจักนันทปฐมธานีสเป็นดินกระลิงท้านังอีกวัาปุนว่าทศไม้และทนฟืนที่รัตทางหาประโยชน์ไม่ได้อธิจาวัตตสังกาลาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงปาทวะ อุปาทาวิญรรณนินมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานุนชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสางูป,ปิดสมสุโขค,ความเข้าไปสงบทังับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสักเตียสตามรนจิตจารสัตว์ตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มฤิจามฤิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมริสา,า,า,ามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนตถิเมย์แตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบาส่วนไม่ตายอย่างกิมกี ยังกิมกิกุสลังกัมมังสัพเพหิปะเตหิอะตังบุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเทวาอัสสมิกัตาธีคาุกาสัาตุสิตาหุตุกขามาตาปิตต ปะมูจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขามุจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขามุจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะคตาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขามุจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุกิตาหุนตุทุกขามุจันตุสัพเพนาคตาสุกิตาหุนตุทุกขามุจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขามุจันตุสัพเพสามตินางสมิจันตุวัวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมบุตคันริมายะอิติภัวานโมุขันติมายะอิติพกวาลนโมบุตริศตัว วาปฏิทานคาถาญาติวตาสันติยิญะลวาสินีทูปีขเรปุทิขเรตหิงตาหิงดาธรรมมาธาเนนะพระวันตุปูจิตาโสติงโนเตถาวิหาละมัตเตเดเทลาจมัจจานวกาจัปีขบูสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาธรรมาจิเตสานิคมาจิอิศาลาสปานปูตาสุงตาพระวันตุเตชลาภุชาเยปิจตถัมบวาวังเจหาตาอัรมโมปาติกานิยานิกังธรรมาวรังปฏิจเตศพิเวดุกค สัพเพปิทุกขัสสกัลลุนตุสังขยังสาธุจิรังตังธมโมธรรมะตถาราจะปุขาะสังโขตุสมะโควาอัตถายะเจหิตายะจอะลกัต a m p l i t มโมสัพเพปิธรรมจาริโนหุติสัมปะปุไายามะธรรมีอริยปเวทิเตชนาหคนตุสัพเพปิปาริโนพุทธัสสนีสัมมาตัลังมมจันตัวกาลิเทวุปวัสตุวุติปภะวิยะสัตตานังสมิธทางเนตุเนธานีมัตตาปิตาจาราชานิตจังละขันติพุทธกังเอวังธรรมีนัราชานุปจังละขันตุสัพพะทา เทวตาหูโยชนะคาถาทุกขปัตตาะนิดทุกขาปยาปัตตาะนิดปยาโสกปัตตาะนิดโสกอาโหุสัพเอติปานิโนเอตาวาตาจะเมฆสัมปาทังบุญญสัมมาทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทิยาทานังทะทันตุสัตตาญาสีลังรัคันตุสัพปตาภาวนาพิระตาโหตุหจันตุเทวตาคาตาสุมั망คคาถาโหตุสัพังสุมังกละคันตุสับปเทวตาสัพพทานุภาเวนะโสตีวุนตุนิรันตลัง มนุสดสัพาสุมังกระลังรักขนุสสัพปะฏิวตาสัพปธรรมานุภาเวนะสติโุนตุนิรันตะังโคนตูสสัพาสุมังกระลังรักขนุสสัพปะฏิวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสติโุนตุนิรันตะัง

ปุตตาปัจปัตตาปฏิการนันติยังพระรังรันตานันตเดชนะลักษังมตมิสัพปสุสเบปุตตาปัจลปัตตาปฏิการนันติยังพระรังรันตานันตเดชนะลักษังมตมิสัพปสุสเบปุตตาปัจลปัตตาปฏิการนันติยังพระรังรันตานันตเดชนะลักษังมนมิสัพปสุด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขออมนุโมทิถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทเสด็จสุสวรรค์คาลัย ขอที่ทรงเห็บุญุศลนี้จป็นสรรเสริมนมงุลแก่พระเจ้าให้แขวคขาดปลอดภัยากทุกศกโรค์โลกไปานา,ายทังปวงให้มีแห่งน่าได้จิตรดตมั่นคงเป็นสมาชีพมัน,มนชอบรมคำว่าไม่มีหยวาจยากจนขออย่าได้มีแก่พระเจ้าขอให้พระเจ้ามีสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสมาชิบพ,พระเจ้าดำเนงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุมโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ พระบรมศรีประศาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไม่ว่าตาัวมงคลปิตายอดเจดีย์อ้องฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทางปวงทดิศามสิงมเล็ดได้จะสร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพเทวา,านุภาพราติตานุภาพอนุสักศิลป์ทำให้ผลให้เป็นสิทธิมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาวทั่วการเทิอน